ปลูกต้นสุดท้ายแล้ว ฝนตกแฮงพี่น้อง วงกลม วงกลม ไถให้เป็นวงกลม ไถให้เป็นวงกลม ออกมา ออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง น้องน้อยเอาข่ามาปลูกทดแทนแม่หวาพี่น้อง
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้กะสิพากันมาปลูกหมากนัดพี่น้อง
แม่นแล้ว
นี่ เฮาสิมาปลูกใส่คูคันนาเลย ใส่คันนาพี่น้อง เพราะว่าคันนาน่ะ เป็นคันนาสูง เฮาจะบ่ได้เอารถไถฮะข้ามคันนาเนาะ มีแต่ขึ้นหว่างทางที่เขาเจ้าตัดไปให้สุดฮั้วพี่น้อง รถไถเนาะ ก็คือสิบ่มีไผเหยียบ เฮาก็เลยสิปลูกหมากนัดใส่คันนา คันสิเว้าแล้วก็ได้พี่น้องแล้วก็น้องน้อยนะ
แม่นแล้ว
เอาอันมันแก้วมาพร้อมสิปลูก มื้อนี้ก็สิปลูกปอเทืองนำพี่น้อง เฮามีพื้นที่ว่างเล็กน้อยหม่องหั้นเนาะ เฮาสิปลูกเบิ่งต้นปอเทืองพี่น้องว่ามันเป็นแนวใดเนาะ เฮาก็ยังบ่เคยเห็น
แม่นแล้ว น้องน้อยสิเอารถไถมาไถเนาะ ว่าข้างๆเถียงเฮาหั่นแหละ
เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง ดินซุ่มๆ มาสิมาปลูกกันเลยบาดนี้ นี่ บักนัดนี่เฮาบ่ได้ขุดเลิก เฮาสับบาดหนึ่งเฮาก็ปลูกได้เลย นี่ มีแต่กดให้มันแน่นๆหน่อยหนึ่ง แบบนี้ มีใครเล่นน้ำพี่น้องเบิ่งนะ ฝนตกกับน้ำเต็มเลย ไฮ่นี่แหละที่เฮาสิจ่งไว้ดำนะ ไฮ่นี้ ไฮ่นั้น <laughs> มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ เอ้า อยู่ๆก็ฝนตกป่านนี้พี่น้อง ผู้ขาวๆมาล่ะ หมวกก็ไม่ได้เอามานะ เข้าฤดูกาลดำนาอย่างเป็นทางการแล้วบัดนี้ มืดแต่เช้า ปลูกต้นสุดท้ายแล้วฝนตกแห้งพี่น้อง
ฝนตกแล้วพี่น้อง แม่เพิ่นกะ เอาในนั่นในนี่ไปแซมปลูกใส่คันนาเนาะ ฝนตกเพิ่นก็เข้ามาคือกัน
วงกลมวงกลมไถให้เป็นวงกลม ไถให้เป็นวงกลมออกมาออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง มันสิมีต้นข่าแม่หวายอยู่หม้องนี้เราก็สิเว้นไว้ อันนี้ก็สิเป็นอัน ต้นมันแก้วถั่วดินเนาะพี่น้องนี่ แม่หวาปลูกแล้วก็มีมักแตง ปูซะ
ไถนาเนาะ อ้าวไถนามันผัก
เธอมันคือผีเสื้อยั่วสวาท เธอนั้นคือปีศาจสุดเซ็กซี่ เอามาเลย ฉันลงกลเธอหมดแล้ว เอามาขึ้นไว้นี่ โอ้ยเฮ็ดอะไรลูก เป่า เป่าคือเห็ดคักแท้ เออ ส่ำนี้ก็ได้เบิ่งแล้ว กลางวันทำงาน กลางคืนก็นอน ใช่ไหมลูก กระเป๋า กระเป๋าลูก อย่าโกรธแม่นะลูกนะ
ตอนนี้น้องน้อยก็ไถไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ไถแล้วจักมาเบิ่งว่าน้องน้อยน่ะไถเป็นกลางหัวใจพี่น้องนี่ พี่น้อง FC ก็งงว่ากลางหัวใจแบบใดวะ นี่เนาะพี่น้อง วางนี้ ลงไปพุ้น แล้วก็วางพุ้น ลงไปพุ้นเนาะ เป็นกลางหัวใจ I love you บัดนี้โตเกียวก็สิมาหว่านเมล็ดปอเทืองเลยเนาะ เฮาสิมีสวนดอกไม้เป็นของตัวเองแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ
ชมฟรีนะ ใครอยากมา
ใครอยากมาชมก็ชมฟรี
ไม่คิด
ไม่คิดสตังค์ อ้าว หว่านไปเลย มีพื้นที่เล็กน้อยเฮากะสามารถหว่านได้เลยเนาะพี่น้อง
ได้เชยชม อยู่ใกล้เถียงนาเลย
พอดีได้เชยชมอยู่ใกล้เถียงนาเฮาเลย
ตะเว็นสิออกแล้วเนาะ ตะเว็นสิออกแล้วพี่น้องเบิ่งนะ
ตะวันกำลังจะโผล่แล้วนะ เอาใส่ <laughs> ฝนก็หาที่ซ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ให้โตเกียวหว่านไปเลยคุหนึ่ง
น่าจะพอดีเนาะ
แม่นแล้ว มาลองชมนำกันเด้อว่าต้นปอเทืองนี่เพิ่นสิออกให้เฮาอยู่บ่พี่น้อง
ออกแน่นอน FC เรานี่สุดยอด
รอชม
เพิ่นจะให้ปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดไว้ เอาไว้หว่านใส่ทุ่งนาเฮา
แม่นแล้ว
สุดยอดเลย งามอีกเนาะพี่น้อง แถมมีประโยชน์ปอเทืองนะ สวยมีประโยชน์ <laughs> เหมือนคนเรานี่แหละ
ทำอิดว่าสิคาดเนาะ โตเกียวว่าบ่คาดก็ได้
บ่คาดก็ได้พี่น้องเอ้ย
หว่านไปเลย
หว่านไปเลย
ชุ่มฉ่ำเลย เดี๋ยวน้องน้อยสิเอาข่ามาปลูกใส่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้นี้ไถไปหลายกอเติบ จั่งใด๋แม่หวาสิหายอีก เดี๋ยวน้องน้อยสิไปขุดเอาข่าอีก
เอาเป่าให้แล้ว อยากลง น้องน้อยเอาข่ามาปลูกทดแทนแม่หวาพี่น้อง ขุดมาสดๆเลย ป้า เอเนจีหลายแฮงพี่น้อง อั่งเปาน่ะ ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุด โอ้ยขุดก็สบายยามนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยดินมันอ่อนเนาะขุดสบาย ขากะงามๆเลย จะมันคัก
บ่ได้เอาน้ำมาตัดเนาะ
ไม่ได้ถือมีดมาสับเลย โอ้ยจะเป็นบ่เมื่อยเนาะอาบน้ำให้แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นผันมักแนวนี้มักอิสระ เรียบร้อยแล้ว กอแรก กอที่สองงับ อังเปางับ <laughs> น้องเห็นอังเปาขุด เปาเอ้ยอย่าไปขุดลูก แบล็กเมย์อังเปาเลยนี่ ชอบขุด อังเปาสายขุด ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นถั่วดินพี่น้องมาเบิ่งเด้อนี่นะนี่ต้นถั่วดินถั่วลิสงนี่ รวมมิตร อันนี้ มันแก้วโอ้แม่น มันต้นพี่น้องนี่หรือว่าภาษาไทยเพิ่นว่ามัน5 นาทีนะน้องเนาะ นี่ มัน5 นาทีเพิ่นว่า แล้วก็อันนี้เผือกเด้อพี่น้องแม่นบ่น้องเผือกว่างั้นเอามาแต่
แม่นๆ
น้องโตเกียวซื้อมาแล้วเอาหัวมันมาปลูกนะพี่น้องนี่ เผือก นี่ ปลูกข่าแล้วก็สิปลูกมันแก้วต่อพี่น้องเอ้ยมันแก้วกำลังงามเครือมัน ปลูกช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ ต้นหญ้านี่เนาะ อ้าวเพิ่นบอก เห็นเฮาอยู่บ่ เฮ็ดคูปลูกมันก่อนพี่น้อง ดินทรายมันปลูกงาม มันก็เป็นหัวใหญ่เนาะ เพราะว่ามันเป็นร่องอยู่แล้วมองนี่นะเฮามีแต่เอาดินเสริมขึ้นไปแบบนี้ อันนี้คือแนวมันที่เราสิเอาปลูก งามงาม นี่พี่น้องฮาร์กเพิ่นนะ ยาวๆแบบนี้เลย
มีคนขาย มีคนขายเลย
หอมเนาะ พี่น้องกลิ่นหอมหอมนี่ กลิ่นของอัน เครือมันนี่นะเครือมันต้นโอ้ยมันแก้ว ภาษาไทยเรียกว่ามันอะไรนะ
มันเทศ
มันเทศ ภาษาไทยเรียกว่า มันเทศ ภาษาลาวเรียกว่าบันแก้ว เอาเป่าเป่า เออน้องใส่อันบอนละสองเครือก็ได้ เอาไม้เครือหนึ่งใส่ทับสองเครือเลย นี่ล่ะ
คิดอยู่บ่ล่ะ
มันหมดพ่อทำไมมันไหลเหลือกัน เป่า
เอาตัวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวว่าที่มันเหลือ
บ่เหลือดอก
เนี่ยปลูกทาง มันหลาย
ตะเวนเริ่มออกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เรากะปลูกแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ เรียบร้อยเรียบร้อย
วันนี้สิพาไปเบิ่งเห็ดเพาะพี่น้องนี่มองนี่
ไป
เห็ดเพาะ
เห็ดท็อป
เห็ดเพาะ
เห็ดท็อป ไป ฝนตกแดดก็ออกแล้ว
นกกระจอกออกจากรัง มันเคยมีเด้อลุงเนาะ
แม่น เคยมีแต่ว่าเพิ่นสิออกล่าหน่อยหนึ่งบ่จัก เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งก่อนโอ้ยยุงหลายพี่น้องเลย
ยุงกับกัดหน้าผากยุงก็เลย
เห็ดทรอป เฮ็ดเวียกแต่เช้า แล้วแล้วกะ พอดีแดดออกกะสิไปพาเดี๋ยวไปกินข้าวได้พี่น้องบาดนี้ ตื่นมายังพอได้กินข้าวมาลุยเฮ็ดเวียกแล้วซะก่อนเนาะ
เหมือนแบบออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
ก็คือออกกำลังกายนะพี่น้องเลยตื่นเช้ามาไปหาเฮ็ดเวียกก่อน แต่ว่าตื่นมาอย่าลืมกินน้ำก่อนด้วยพี่น้อง กินน้ำให้ร่างกายเริ่มการทำงานเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกบัดนี้ เฮ็ดเวียกแล้วก็ไปกินข้าว น้ำนะไม่ต้องพูดถึงว่าอาบไหม อาบ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อและที่สำคัญบอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโน
อาบ
Family เนาะพี่น้องสบายดีเด้อบ๊ายบาย
ถือแท้ถือว่า